สามไอเทมเด็ดแต่งบ้านยังไงให้ไม่เอา
ทำไรพี่
อ้าวไม่ได้เล่น เอ็ม วี อ่ะ
เปล่า
อ่ะแล้วมันทำอะไรวะ
มารีวิวของ
อ๋อรีวิวโอเค สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรานะคะจะมารีวิวสามไอเทมเด็ดนะคะแต่งบ้านยังไงให้ไม่เอาค่ะช่วงนี้นะคะก็แบบตามกระแสเลยทุกคนเนี่ยก็น่าอยากซื้อต้นไม้นะคะมาตกแต่งบ้านตกแต่งระเบียงถูกไหมแต่ว่าถ้าเอาซื้อต้นไม้มาแล้ววางเฉยๆอ่ะมันไม่เก๋ถูกปะวันนี้เราจะมารีวิวสามไอเทมเด็ดนะคะที่จะตกแต่งบ้านและก็ระเบียงของคุณเนี่ยให้ดูสวยงามน่าอยู่ค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีไอเทมอะไรบ้างค่ะ ค่ะมาที่ไอเทมแรกนะคะตัวนี้เลยตัวนี้นะคะเป็นตะแกรงนะคะที่ไว้สำหรับติดนะคะตามระเบียงบ้านระเบียงห้องใครนะคะเหมาะมากๆสำหรับใครที่อยู่หออยู่คอนโดนะคะหรือว่าจะเป็นที่บ้านก็ได้ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากเพราะว่าใช้พื้นที่น้อยนะคะแล้วก็สามารถเกาะกับพวกระเบียงได้อันนี้เนี่ยก็นอกจากจะวางต้นไม้ได้แล้วนะคะสามารถวางอย่างอื่นก็ได้ถ้าใครที่ไม่มีต้นไม้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูค่ะว่ามันอะวางอะไรได้บ้างนี่เลย อ่าสำหรับใครที่ชอบนะคะตัวนี้เนี่ยราคาเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะเราเนี่ยสามารถตามไปซื้อกันได้เลยนะคะใน Shopee ค่ะเดี๋ยวจะมีขึ้นชื่อร้านไว้ให้ด้วยนะคะ มาจ้ะทุกคนไอเทมนี้จ้าไอเทมที่สองนะคะเป็นกระถางแบบตั้งพื้นอย่างนี้จะบอกว่ามันสวยมากต้องพูดเลยว่าสวยแบบตุเย่วาตานาเบ้ไอโกะเฮ้ยคิดว่าคิดว่าสุดปังนะคะนี่บอกเลยถ้ามีนะคะปังแน่ๆตัวนี้นะคะเป็นกระถางนะคะที่ไว้สำหรับตั้งพื้นนะคะไม่ว่าจะวางที่ระเบียงบ้านนะคะหน้าบ้านก็ได้ในห้องนอนห้องน้ำได้หมดเลยทุกคนมานี่เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆค่ะตัวกระถางอันนี้นะคะที่บอกไปนะคะมีสามสีพามาดูกันตัววัสดุนะคะอันนี้นะคะ เป็นโลหะจ้าแล้วก็ทำสีนะคะมาอย่างดีแบบสีสวยมากแล้วก็มาพร้อมกับขาตั้งนะคะขาตั้งนี่ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะเลื่อนลงมานะคะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบทำมาอย่างดีเลยตัวนี้เนาะอ่าขาตั้งเนาะแล้วก็มาดูสีกันอันนี้นะคะก็จะมีทั้งสีชมพูเนาะสีทองแล้วก็สีฟ้าที่บอกสวยมากทุกคนอันนี้นะคะราคาแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นใครไม่มีไอเทมนี้เอาไม่รู้ตัวนะจ๊ะ นี่ค่ะทุกคนอันนี้นะคะไอเทมสุดท้ายของวันนี้ค่ะเป็นชั้นวางนะคะสามารถวางได้ทั้งต้นไม้นะคะหรือว่าวางของอย่างอื่นก็ได้นะคะเอามาตกแต่งนะคะที่ระเบียงบ้านของคุณในห้องนอนในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะมาค่ะทุกคนอันนี้นะคะเดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆนะคะตัวนี้นะคะชั้นวางเนี่ยอย่างที่บอกตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงมากเลยนะคะก็จะมาเห็นนะว่ามีทั้งหมดสี่ชั้นนะคะวางได้สี่ชั้นส่วนชั้นพวกนี้นะคะไม่ต้องกลัวของหล่นนะคะเพราะว่าเขามีนะคะตัวล็อกด้วยนะคะนี่ กันตกนะคะ ก็ค่อนข้างแข็งแรงมากเลยทีเดียว ทำสีอะไรอย่างนี้นะคะ มาดีค่ะ ตัวนี้ราคา สามร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันมีให้เลือกสองสีนะคะ เป็นสีขาวแล้วก็สีดำค่ะ สวยทั้งสองสีเลย อันนี้นะคะ ใครชอบดีไซน์แบบนี้นะคะ ก็ไปตามกันได้เลยจ้า
อืม
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ สาม ไอเทมที่มารีวิวให้ทุกคนฟังวันนี้นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากซื้อมาแต่งบ้านตามนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้นะคะ สามารถตามไปซื้อกันได้เลยนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาแต่งบ้านแบบสวยๆให้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ถ้าใครนะคะอยากซื้อของแต่กลัวโดนหลอกนะคะ บอกเราค่ะ อาสาลอง เจอกันใหม่ค่ะ เสียงดัง <laughs> ทำไม
เอาเอา
เอาเลยนะ สามไอเทมเด็ด แต่งบ้านยังไงให้ไม่เอา เดี๋ยวพี่พูด สามไอเทมเด็ด แต่งบ้านยังไงให้ไม่เอา แล้วก็แบบปึ๊บ เสร็จแล้วก็ ปึ๊บ แล้วก็ขยายให้อย่างนี้
อ่า
แต่มันจะเห็นอยู่แล้วหรือเปล่าวะ ใช่ไหม
ไม่ดิอันนี้จะเป็นคลิปคลิปจะเป็นแบบว่า